สวัสดีค่ะ จันมาจะมารดผักสวนนะวันนี้นะ ดูได้โหระพามัน โหระพามันนี่หรือยัง ตายหรือยังเนาะ บัดนี้ อย่าเพิ่งตายนะโหระพา ไอ้กระต่ายน้อยมันมากินของจันมาหมดแล้วพี่น้อง รดก่อน ไหนอะ ไหนล่ะคะสายยาง หัวมันอยู่ไหน อ้อ หัวมันอยู่นั่น เออ อยู่นี่ รดก่อน รดก่อน รดโหระพาก่อน อันดับแรก พริกสุกแล้วพริก โอ้ย สะระแหน่เต็มเลย อย่างงามเลยสะระแหน่ ถอนหญ้าก่อน จักหน่อยก่อน เอาหญ้าออกก่อนนะลูก เดี๋ยวสะระแหน่จะออกมาสวยๆ ต้นกระถินแม่ ต้นกระถินกันมา โอ้ย งามแล้ว งามแล้ว ต้นกระถิน เดี๋ยวสิตัดลงอยู่ สูงเกิน <laughs> ดอกเต็มไหม สิหมากเต็มแล้วบาดนี้เด้อบาดนี้ ใส่ปุ๋ยหลายๆ หัวตะไคร้ จันมาสิไปส่งพัสดุ พี่น้องค่ะ ตะไคร้เด้นี่ ตะไคร้เด้นี่ อันนี้ใบคล้ายๆ สปิเนชนั่นแหละ คล้ายๆ ผักขมนั่นแหละ มะเขือมีหน่วยเดียวพี่น้อง <laughs> สตรอเบอรี่ก็มีหน่วยเดียว เดี๋ยวไปหาซื้อมะเขือก่อน ไปปลูกอีก ผักแป้นก็มีเด้อ เยื่องท้องก็ใส่ผักแป้นนั่น อันนั้นท้อง สุดยอดเลย ไป คือจะมาสิพาไปเบิ่งหมากอันนี้บัดนี้ หมากอันนี้แหม มายกมา ยกมา โอ้ย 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 ไป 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 เบิ่ง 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 พาไปเบิ่ง เห็นหมากอันนี้บ่ นี่หมากนี่คือหมากม่วงนี่ กินหมากม่วงน้อยบ่ เอิ้นหมากโลควาด ไม่หมากโลควาดพี่น้อง นี่เบิ่งนี่ ว้าย อันนี้ดกคัก หมากโลควาดพี่น้อง เดี๋ยวจันมาสิเอามากิน คือหมากม่วงน้อยนี่ล่ะ นี่ กินให้เบิ่งเด้อ มันส้มเด้ ส้มคือหมากม่วงกะล่อนน้อยน่ะ นี่ นะ กินให้เบิ่ง ละ เปิดหูฟังก่อน อ้าว ออฟติ กินให้เบิ่งส้มๆ โอ้ย เบิ่งเด้อ อยู่สวนจันมาตะกินตะกิน หมากทับทิมก็เต็มเลยได้บัดนี้ หมากทับทิมส้มขนาดพี่น้อง ส้ม อ่ะ ส้ม อ้าย ตำสิคักเนาะ ตำเนาะ ตำส้มเนาะ คือหมากข้อแหม มันคือหมากข้อ ข้างในมันคือหมากข้อ ตะข้อนะ ยุงกัด แซ่บแซ่บ อ้าย ส้มอันเนี้ย ต้นเดียวกัน เอาต้นนี้ด้วย ต้นนี้ดู คนละต้น ลูกมันคือหมากฝ้ายเนาะ มาทำลูกฟีก ลูกหยังเนี่ยนะ คือข้างในเป็นคือหมากข้อแหม มาสิกินให้เบิ่ง โอ้ย ยุงกัด <laughs> ส้ม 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 มา มา <laughs> หลังบ้านจันมาเด้เนี่ย อันกระดิ่งนี่ก็แม่ย่าซื้อให้ แม่ย่าซื้อให้ หลังบ้านจันมา สามีติดตัดหญ้ามาใหม่ๆวันนี้ ปื้ยบรรยากาศหลังบ้านจันมาปุ้ยปุ้ยปุ้ย งามคักแหน่พี่น้อง สวยมากเลยบรรยากาศบ้านจันมา เฮ้ย ต้นไม้ไหม ต้นไม้ต้นตอกไหมพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะเห็นบ่ ต้นไม้บรรยากาศดีขนาดเลย สุดยอด ตอนนี้ก็ประมาณ หน้าฤดู ไอ้นั่นไหม หน้าฤดู อะยังก็ สปริง เออสปริงเดี๋ยวก็สิ summer แล้วล่ะ summer ก็เดือนกรกฎาเนาะพี่น้องเนาะ summer เนาะเดือนกรกฎา น่ะ เอากระเป๋าคือบ่มี กระเป๋า กระเป๋าหลอกติ <laughs> กระเป๋าหลอกติ โอ้ต้องเจาะใหม่ จักเว้าเรื่องหยังเลยเด้อบัดนี้ <laughs> ว้ายเปิดพะกังแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ละบ้านจันมาก็ได้ อันนี้เก็บรถ ตรงนี้ที่เก็บรถ ที่เก็บรถบ้านจันมา ที่เก็บรถอยู่นี่ เนี่ย ที่เก็บรถอันนี้นะ อันนี้บ้าน หลังบ้านอันนี้ เออ เวียนหัวบ่ บ้าน เพื่อนบ้านกัน อากาศดีดีฟังเสียงระฆัง ปาดเห็ดเบื่อบ่ว่าพี่น้องนั่นเห็ดเบื่อเด้น่ะเนาะ เห็ดเบื่อนั่นน่ะ เห็ดเบื่อไหมเนี่ย จันมาไม่กินหรอกนะ เปิดงามอยู่เด้ล่ะ เห็ดไหม นี่คือเห็ด แต่ว่าเป็นเห็ดเบื่อนะ กินไม่ได้ ต้นนี้เหมือนต้นมะกว้านะ <laughs> ตกมาเต็มเลย เหมือนต้นมะกว้านะ นก กินกัน เป็นพวงๆนะประดับบ้านได้เด้พี่น้อง นะ ต้นนี้เห็นบ่ คือต้นมะกว้าเนาะ เนี่ย อันนี้กินได้เด้พี่น้อง นี่ยอดนี่กินได้เด้ น่าสิกินให้เบิ่ง เคิ้นว่ายอดมันปูว่าซั่น ยอดมันปู กินได้ กินมากินให้เบิ่งเด้อ แซ่บ กินกับแจ่วแซ่บ กับแจ่วแซ่บ มันปู เฮ็ดอันนั้นแหม ผัดน้ำมันหอยแซ่บแซ่บ แต่ว่าบ่กินให้ผัวเบิ่งดอก เพราะหยัง ผัวว่าสิว่า จะกินมันเบื่อ ว่าซั่นว่า <laughs> รู้จักว่ามันเบื่อไหม <laughs> นี่แหละค่ะ บริเวณบ้านจันมา นี่ละ สุดยอดนะ สุดยอดเลย นี่จันมาตัวเตี้ยๆ หน่อยๆ นี่แหละ ยืนกับนั่งตัวส่ำกัน <laughs> ยืนกับนั่งตัวส่ำกันพี่น้องค่ะ เนี่ย สุดยอด อันเบิ่งอันสามีข่อยตัดต้นไม้แหม ตัดแบบเอียงซ้ายนะ <laughs> โอเคเนาะ จั่งใดเฮามาพ้อกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้มาถึง 10 นาทีก่อน โอ้ย ว่ะ มีความสุขหลาย ระฆังกะตี สุดยอดเลย บรรยากาศ <laughs> จันมาก็อุดมสมบูรณ์แหน่จักหน่อย มีความสุขหลายพี่น้อง ขอบคุณเด้อที่มาเบิ่งจันมาเด้อ เสียดายแต่เปิดเพลงบ่ได้ มันเต้นบ่ได้แหมเนาะ เดี๋ยวจั่งเจอกันใหม่เนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ